สวัสดีครับอ่าตอนนี้เรามาดูตู้ฟักไข่นะครับจากอ่าตู้เย็นนะครับของ สารคามฟาร์มไก่บ้านนะครับอ่าตอนนี้ตัดแล้วนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับอันแรกก็จะเป็นตัวนี้ตัวควบคุมอุณหภูมินะครับก็ จะ ตั้งอุณหภูมิไว้นะครับแล้วก็ต่อ สายไฟนี้มานะครับอันนี้ใช้ไฟช่วยนะครับ ก็เปิด มาแล้วนะฮะอุณหภูมิถึงก็ทำงานนะครับ ก็ ต่อตัวควบคุมอุณหภูมินะครับกับ หลอดไฟนะครับผมจะมีหลอดไฟตอนนี้ผมมีสี่หลอดนะครับตอนนี้จะเป็นหลอดหกสิบวัตต์นะครับ ก็ ก็จะภายในนะครับก็จะเป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับ ก็จะมีหลอดไฟก็จะมีหลอดหกสิบวัตต์หลอดร้อยวัตต์นะครับหลอดร้อยวัตต์ผมจะไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมี น้ำเพื่อให้ความชื้นนะครับซึ่งตรงนี้ ต่อไปผมจะ มีเครื่อง สร้างหมอกนะครับสร้างหมอกเพื่อที่จะทำให้ความชื้น เสถียรมากกว่านี้นะครับตอนนี้ก็จะมีตัวนี้ครับก็จะเป็นตัว ตัววัดความชื้นนะครับตอนนี้ความชื้นอยู่ที่สี่สิบหกผมใช้ความชื้นอยู่ที่ ประมาณสี่สิบกว่าๆถึงประมาณสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสามถึง ประมาณห้าสิบกว่าๆก็ก็ใช้ได้นะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับก็โอเคอยู่นะครับ เรามาดูว่าโอเคไม่โอเคยังไงนะฮะอ่าอันนี้ อันนี้คือ อ่าลูกลูกไก่ที่ ที่ฟักออกมาแล้วนะครับจริงๆจำนวน เยอะกว่านี้นะฮะอันนี้คือรอให้เขาแข็งแรงแล้วผมก็จะ เอาไป ที่ คอกอนุบาลอีกทีหนึ่งก็เอาไปแล้วประมาณสิบกว่าตัวนะครับรอบรอบนี้ผมเอาเข้าพร้อมๆกันประมาณเก้าสิบเจ็ดฟองนะครับ มาแล้วครับประมาณเก้าสิบเจ็ดฟองนะครับเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดฟองโดยที่ผมไม่ได้ส่องเชื้อ อันนี้ผมไม่ส่องเชื้อก็ได้เก็บออกอยู่ประมาณ หกฟองนะครับ แต่ทีนี้ก็จะมีผมก็จะเก็บมาเรื่อยๆนะครับก็จะเก็บมาเรื่อยๆแต่รอบรอบที่ผมเอาเข้ามาพร้อมๆกันคือเนี่ยครับ ก็จะเข้ามาพร้อมกันคือเอาเข้ามาพร้อมกันวันที่หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งเดือน กุมภานะครับหนึ่งทับสองนะครับ ตรงนี้ก็เชื้อก็เดินส่องแล้วนะครับว่าเชื้อเดินเรียบร้อยนะครับอ่าเมื่อกี้เห็นฟักอ่าเห็นไหมครับเห็นไหมฮะอ่าข้างในครับอันนี้ฟักเลยฟักเลยนะครับ นี่ฟักเลย อ่ามาดูกันนะครับเอาเข้าออกมา อ่าออกมาเลยนะครับ ฟักแล้วก็จะ เอาลูกไก่ออกมานะครับ เอาลูกไก่ออกมาวาง วางไว้ข้างล่างอย่างนี้นะครับเพื่ออให้เขา มีความแข็งแรงแล้วก็จะจับไปยังคอกอนุบาลอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูกันว่า เปลือกไข่ที่ฟักออกมา เป็นไข่วันที่ เนี่ยครับ จะเห็นอยู่นิดนึงฮะจะเป็นไข่วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งทับสองนะครับก็คือไข่ชุด ที่ผมเอาเข้าวันที่หนึ่งนะครับ เอาเข้าวันที่หนึ่งเดือนกุมภานะครับ เอาเข้าวันที่หนึ่งเดือนกุมภา เขาจะเริ่มฟักตั้งแต่วันที่ เอ่อเอาเข้าวันที่หนึ่งแล้วก็จะเริ่ม ออก จะเริ่มแตกออกเนี่ยนะครับเป็นตัวตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้วนะครับก็ ไล่มาเรื่อยๆวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดนะครับก็ณวันที่สิบเจ็ดเนี่ยมีลูกไก่ที่ออกมาเป็นลูกเจี๊ยบแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสามตัวแล้วนะครับจากเก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ที่ไม่ ไม่มีเชื้อก็จะประมาณ หกเจ็ด ฟองนะครับที่เหลือก็จะมีเชื้อหมดเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ ระบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคันชักนะครับ คันชักเพื่ออะไรเพื่อกลับไข่นะครับเพื่อที่จะทำการกลับไข่นะฮะก็จะต่อคันชักนี้ก็จะกลับไข่อย่างเงี้ยครับ ง่ายๆครับผมก็จะกลับเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ใช้มือ นะครับก็ใช้มือช่วยในการกลับไข่นะครับใช้มือช่วยในการกลับไข่ก็ไม่ต้องอะไรมากอันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ คู่กับตัววัดอุณหภูมินะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ ก็เป็น ตู้ฟักไข่ที่ราคาประหยัดมากนะครับใช้ได้นะครับเพื่อนๆคนใดที่สนใจก็สามารถที่จะเอาไป ใช้ได้เลยเนี่ยครับผมอันนี้เป็นการให้ความชื้นนะครับอย่างง่ายๆเลยครับผมก็จะใช้ใช้น้ำนะครับใช้น้ำมาราดตรงนี้เราก็มาดูว่ามันเปียกไหมถ้าเปียกก็โอเคถ้ามันแห้งแล้วก็ใช้น้ำราดนี่ก็เป็นตัวให้ความชื้นอีกด้วยนะครับ ก็ ก็ความชื้นก็โอเคนะครับก็ง่ายๆครับไม่ต้องอะไรมากแต่ผมก็เริ่ม เอ่อขี้เกียจแล้วที่จะมาให้น้ำแบบนี้นะฮะก็เลยจะไปซื้อ หัวสร้างหมอกขึ้นมาแล้วจะเอามาวางตัวนี้ต่อเข้ากับ ระบบไฟที่ผมได้คิดไว้ก็จะช่วย ทำให้ เรา ประหยัดเวลานะครับไม่ต้องมาดูบ่อยๆนะครับช่วงนี้ก็จะมาดูกันบ่อยๆหน่อยเพราะว่า มีลูกเจี๊ยบออกทุก ตลอดตลอดทุกๆวันเลยช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่ถึงกำหนดแล้ว นะครับช่วงที่ถึงกำหนดแล้วก็ ก็เลยต้องมาดูกันอยู่เป็นประจำนะครับเพื่อที่จับลูกเจี๊ยบลงมาเอาไว้ข้างล่างให้เขาแข็งแรงนะครับ โอเคนะครับ ถ้า เพื่อนๆคนใดที่สนใจนะฮะก็สามารถเอาไปทำได้ง่ายๆนะครับต้นทุนผมอยู่ที่พันกว่าบาทเองนะครับต้นทุนอยู่ที่พันกว่าบาทเองเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเอาไปดัดแปลงใช้นะฮะอันนี้เป็นเป็น เป็น ไอเดียนะครับที่ผมลองทำขึ้นมาเพื่อนๆก็เอาไปต่อยอดได้นะครับ ก็ประหยัดไม่ต้องซื้อในราคาแพงนะฮะ ก็ยืนยันว่าใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้จริงเพราะเนี่ยครับลูกเจี๊ยบออกมาจริงๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับสารคามฟาร์มไก่บ้านครับ สวัสดีครับ